เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร มองทำไม ปล่อยลงไม่ได้แล้วถ้าปล่อยลงแล้วก็ ปล่อยลงเดี๋ยวมึงก็วิ่งหนีกูอีก กูรู้ ใช่ไหม ถ้ามึงได้ลงมึงวิ่งหนีกูชัวร์ ไม่ต้องทำให้กูใจอ่อนเลย ไม่ต้องมาทำให้กูใจอ่อนเลย จะลงเหรอ ทำลงสัญญากันก่อนว่า จะไม่วิ่งหนี โอเคไหม เรียกให้หันนะ ถ้าปล่อยลงข้างล่างนี่ ห้ามวิ่งหนี เรียกต้องกลับมา โอเคนะ โอเคนะ สัญญาแล้วนะ ลง อย่าพึ่ง <laughs> หนูรัต มานี่เลย ไปไหนละ มานี่ หยุด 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 หนูรัต เรือจะไปตรงนั้นทำไม มันจะมีงูกัดเลยนะ เร็วๆ ไปไม่ได้ เกี่ยวแล้วเอา เยี่ยวหรือขี่ เยี่ยว มา เรียกนะให้มา เมื่อกี้สัญญากันว่ายังไง เรียกบอกให้มา โอเค จับได้แล้ว โอ้ยเกือบตาย ห้ามเลย